ตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก่อนอื่นนั้นขอรบกวนได้ไหมครับขอรบกวนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับพี่น้องครับตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สองสิงหาคม เลขห้าตัวออก ห้าเจ็ดหกหนึ่งหนึ่ง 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 เลขสามตัวบนออกหกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง เลขสองตัวล่างออก ศูนย์สี่ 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 ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผม เลขสามตัวบนออกหกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง เลขสองตัวล่างออกศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ครับพี่น้องครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้ารวยเบอร์กันนะครับกราบสวัสดีครับ